สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนั่นหนึ่งกับเกม Yu Gi Oh! Duel Links วันนี้ก็จะมาทำการรีวิวส่วนของตัว deck Cyberse Synchron หรือว่า deck Cyberse สาย Synchro นั่นเองนะฮะเรียกได้ว่าเป็นอีก deck ที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวเชียวของ deck พี่ยูสคุคุงนะเพราะว่า ความสามารถของตัว Cyberse Quantum Dragon เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจในระดับหนึ่งเลย และผมก็มีของเจ้านี่ อยู่ประมาณ 2 ใบพอดีก็เลยลองจับ deck นี้มาลองจัดดูแล้วก็เล่นดูเรียกได้ว่าค่อนข้างเดือดระดับหนึ่งเลยนะแต่ถ้าหากใครจะลองเล่น deck นี้เนี่ยผมแนะนำให้ใส่ Cyberse Synchron 3 ใบนะเพราะว่ามันเป็นหนึ่งในหัวใจหลักของ deck นี้ก็ว่าได้เลยทีเดียวเชียวนะฮะเรียกได้ว่า deck ของยูสคุนี่ปล่อยออกมาเกือบครบทุกแขนงหรือครบแล้ววะก็คือมีของสายลิงก์ของเขาเองพิธีกรรม fusion Synchro อันนี้แล้วก็จะมีของ Exceed ที่มาใหม่ล่าสุดในบล็อกล่าสุดด้วยแต่ผมน่าจะยังไม่ได้รีวิวเร็วๆนี้แน่ๆนะเพราะผมยังไม่ได้เปิดบล็อกนั้นเลยนั่นเองนะฮะอ่ะมาดูในส่วนของตัว skill กัน skill เนี่ยใช้เป็น skill Synchron Quantum นะฮะความสามารถของ skill นี้ก็คือสามารถกดใช้งานแต่ละเอฟเฟกได้ 1 ครั้งต่อ turn นะฮะคือมันมี 2 ความสามารถแหละไอ้ skill เนี่ยแต่ว่าสามารถกดใช้งานได้ทั้ง2เอฟเฟกใน turn นั้นเลยขอแค่เพียงค่า cost ในการใช้งานของ skill มันครบก็สามารถกดใช้งานได้เลยนะเรียกได้ว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างสะดวกสบายระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะฮะเงื่อนไขการใช้งาน skill นี้ก็คือตอนเราทำการอัญเชิญแบบพิเศษเนี่ยจะอัญเชิญได้แค่ มอนธาตุแสงมืดและธาตุดินที่เป็นเผ่า Cyberse เท่านั้นนั่นเองนะความสามารถแรกของ skill นี้ก็คือเราสามารถทำการโชว์มอนที่ชื่อว่า Cyberse Synchron จากบนมือก็คือการ์ดใบนี้นะฮะจากนั้นเราสามารถทำการ search มอนธาตุแสง 3 ดาวหรือ 4 ดาวเผ่า Cyberse ที่มี DEF 800 หรือต่ำกว่าจาก deck หรือในสุสานขึ้นมือได้นะจากนั้นทำการส่งการ์ดบนมือหนึ่งใบลงสุสานครับแล้วก็อีกความสามารถหนึ่งเราสามารถทำการเซตมอนที่ชื่อว่า Cyberse Synchron ก็คือการ์ดใบนี้แหละจากบนมือเข้าสนามได้นะฮะเราสามารถเปลี่ยนสภาพมอนใบนั้นเป็นตั้งโจมตีได้ด้วยนะ แล้วก็จากนั้นเราสามารถทำการเก็บมอนเผ่า Cyberse 2ใบนะฮะสูงสุด 2 ใบเลยนะที่อยู่ใน Remove Zone หรือในสุสานกลับเข้า deck ได้นั่นเองละเรียกได้ว่าทำให้เราสามารถต่อบอร์ดได้แล้วเรายังสามารถทำการ reuse ของกลับมาใช้งานได้อีกต่างหากนะฮะก็ในกรณีที่ เราโดนแหกบอร์ดก็คือตัว Cyberse Quantum ใบนี้เนี่ยโดนจุ๋ยดุยทิ้งไปแล้วนะเราก็สามารถใช้งาน skill เนี่ยเพื่อเก็บตัว Cyberse Quantum กลับเข้า Extra Deck เพื่อทำการเรียกตัวเขาออกมาใหม่ได้ด้วยนั่นเองนะฮะ ใบแรกที่ผมใส่ใน deck คือตัว Degrade Buster นะฮะ Degrade Buster นี่ก็ถือว่าเป็นบอสรองใน deck นะฮะเพราะว่าสามารถทำการ remove มอนเผ่า Cyberse 2ใบนะในสุสานเพื่อทำการ special ตัวเขาเข้าสนามได้นะแล้วก็อีกความสามารถหนึ่งก็คือเราสามารถทำการ target monster คู่แข่งที่มีพลังโจมตีมากกว่าการ์ดใบนี้ได้ Quick Effect ฮะทำการ remove การ์ดใบนั้นจนจบ end phase นั่นเองนะครับแล้วก็ใบต่อมาฮะ Dot Scrapper ครับผมความสามารถคือเมื่อตัวเขาถูกส่งลงสุสานหรือว่าถูกส่งไป remove zone เนี่ยเอฟเฟกต์หนึ่งครั้งต่อการ duel ฮะสามารถนำตัวเขากลับเข้าสนามได้นั่นเองนะฮะ แล้วก็อีกหนึ่ง key หลักใน deck เราก็คือตัว Cyberse Gadget แต่ใบนี้เนี่ยมีแค่ใบเดียวใน deck ก็เหลือแหล่แล้วนะฮะแต่จริงจะใส่ 2 ใบก็ได้นะ แต่ผมมองว่าใบเดียวก็เล่นได้แล้วครับผมความสามารถก็คือเมื่อตัวเขาทำการอัญเชิญแบบปกตินะ เราสามารถทำการขุดมอน 2 ดาวหรือต่ำกว่า 1 ใบที่อยู่ในสุสานนะทำการ special การ์ดนั้นเข้าสนามในสภาพตั้งป้องกันได้นั่นเอง แต่เอฟเฟกจะโดน negate นะฮะ และถ้าหากตัวเขาเนี่ยถูกส่งจากสนามลงสุสานนะฮะ เราสามารถทำการเสก Gadget Token เผ่า Cyberse ธาตุแสง 2 ดาวพลังโจมตีและ def 0เข้ามาในสนามได้นั่นเองนะฮะ แล้วก็ใบต่อมาฮะ Backup Secretary ฮะ ถ้าหากเราทำการควบคุมมอนเผ่า Cyberse อยู่เราสามารถทำการ special ตัวเขาจากบนมือเข้าสนามได้นั่นเองนะฮะ ไปต่อมาฮะพระเอกของตัว deck เราฮะ Cyberse Synchron ฮะ ความสามารถก็คือ turn ละครั้งฮะ เราสามารถทำการ target มอน 4 ดาวหรือต่ำกว่าที่ทำการควบคุมอยู่1ใบฮะ และมอนใบนั้นเนี่ยจะทำการเพิ่มดาวหรือเพิ่มเลเวลของเขาเนี่ยขึ้นเท่าตัวเอง สมมุติว่าเราทำการเพิ่มดาวให้กับตัว Backup Secretary นะฮะ Backup Secretary ก็จะเพิ่มขึ้นอีก 3 ก็คือกลายเป็น 6 ดาวนั่นเอง หรือถ้าหากเพิ่มให้กับตัว Gadget ก็จะกลายเป็น 8 ดาวอะไรประมาณนั้นครับผม แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งนะฮะ ถ้าหากมอนในช่อง Extra Monster Zone เราถูกทำลายจากการต่อสู้หรือการ์ดเอฟเฟกนะฮะ เราสามารถทำการรีมูฟตัวเขาจากสุสานได้เพื่อทำการ save ชีวิตการนั้นอยู่ในสนามต่อไปนั่นเอง แล้วก็ใบต่อมาฮะ Cyberse Converter ฮะ ความสามารถก็คือถ้าหากเราทำการควบคุม monster เผ่า Cyberse อยู่ทั้งหมดนะฮะ เราสามารถทำการ special ตัวเขาจากบนมือเข้าสนามได้นะฮะ แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งฮะ ถ้าหากตัวเราเนี่ยทำการอัญเชิญตัวเขาแบบปกตินะฮะ เราสามารถทำการ target มอนที่เราทำการควบคุมอยู่หนึ่งใบ มอนใบนั้นจะทายเป็นเผ่า Cyberse ทันทีจนจบ turn นั้นนั่นเองครับผม แล้วก็Book of Moon นะก็เอามาใช้ยื้อเกมหรือว่าใช้ตัดเกมนั่นเองนะจับ 1 ตัวคว่ำหน้าป้องกัน แล้วก็ Forbidden Lance นะก็เอามากันแผงหลังนั่นเองนะฮะ แล้วก็ Tuning ใบนี้ทุกคนอาจจะงงว่าใส่ทำไมวะ มันเป็นใบ search ของ deck Synchron ไม่ใช่เหรอ ใช่ครับ ก็ความสามารถของเขาก็คือสามารถทำการ search มอน tuner ที่ชื่อว่า Synchron จากใน deck ขึ้นมือได้ จากนั้นทำการโม่ top กอง1ใบ ซึ่งตัวCyberse Synchron เนี่ยมันมีชื่อ Synchron นั่นเองนะ ก็เลยสามารถใส่มาเพื่อ search ได้นะฮะ แล้วก็ใบสุดท้ายในตัว main deck นะฮะคือ Needle Chilling ฮะ ถ้าหากมีมอนอยู่ในสนาม 4 ใบหรือมากกว่า เราสามารถทำลาย monster ที่หงายหน้าอยู่ทั้งหมดทิ้งได้เลยก็คือเป็นใบล้างสนามนั่นเอง ถามว่าทำไมถึงใส่กับดักใบนี้มาใน deck เพราะว่ามันจะมี combo เคลือบกันตายของเราอยู่นั่นเองนะอ่ะมาดูกัน ใบแรกใน Extra Deck ฮะ Cyberse Quantum Dragon ฮะ เป็นเผ่า Cyberse นะ ถึงจะชื่อมังกรก็เถอะ <laughs> ความสามารถก็คือถ้าเราทำการควบคุม monster Link อยู่นะฮะ monster Link ของเราเนี่ยจะไม่สามารถถูกเป็นเป้าหมายในการโจมตีได้ยกเว้นการ์ดใบนี้ก็คือคุณจะตีมอนลิงไม่ได้นะหากตัวเขายืนยิ้มอยู่ในสนาม คุณจะต้องมาตีที่ตัวเขาก่อนนั่นเองนะฮะ และคู่แข่งก็จะไม่สามารถทำการ target effect monster ใส่ monster เราได้ด้วยนะ ยกเว้นการ์ดใบนี้นั่นเองแล้วก็อีกเอฟเฟกหนึ่งที่ค่อนข้างแสบของตัวเขาเลยก็คือ turn ละครั้งฮะ ตอนช่วงเริ่ม damage step monster อะไรก็ตามที่ทำการต่อสู้กับการ์ดใบนี้นะฮะ monster ใบนั้นจะถูกส่งนำกลับขึ้นมือเจ้าของครับผม จากนั้นการ์ดนี้จะสามารถทำการโจมตีได้ 2 ครั้ง ซึ่งเอฟเฟกมันใช้คำว่าเมื่อการนี้ทำการต่อสู้ก็คือสามารถดีดคู่แข่งได้ทั้งขาที่เราตีเขาและทั้งขาที่เขาตีเราเลยนั่นเองนะฮะเรียกได้ว่าค่อนข้างปวดระดับหนึ่งเลยทีเดียวเชียวใบต่อมาฮะ Cyberse Integrator นะฮะความสามารถก็คือเมื่อตัวเขาทำการอัญเชิญออกมาได้นะเราสามารถทำการ special มอนเผ่า Cyberse Tuner ที่อยู่ในสุสานหรือบนมือเนี่ยกลับเข้าสนามในสภาพตั้งป้องกันได้นั่นเองและเราจะไม่สามารถทำการอัญเชิญแบบพิเศษ monster อื่นได้เลยใน turn นี้นอกจากมอนเผ่า Cyberse เท่านั้นนะฮะแล้วก็ถ้าหากมอน Synchro ใบนี้เนี่ยถูกส่งลงสุสานนะฮะเราสามารถทำการจั่วการ์ดได้1ใบด้วยนั่นเองนะครับ ก็ยูนิคอร์นออกมาก็ทิ้งมือเพื่อทำการเตะการ์ดในสนามนะฮะแล้วก็ Update Jammer ฮะก็ตอนช่วงคำนวณ damage เราสามารถใช้งานเอฟเฟกเขาได้ก็คือทำให้เอฟเฟกของ monster ใบนั้นถูก negate แล้วก็พลังโจมตี def กลับสู่พลังโจมตีและ def ดั้งเดิม และถ้าหาก monster คู่แข่งเนี่ยถูกทำลายจากการต่อสู้และส่งลงสุสานนะฮะเราสามารถสร้างความเสียหาย 500 damage ใส่คู่แข่งได้ และถ้าหากตัวเขาเป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ monster link monster link ใบนั้นสามารถทำการโจมตีได้ 2 ครั้งในช่วง Battle Phase นั่นเอง แล้วก็ Luster Liger ฮะเราสามารถทำการ target Monster Link ที่อยู่ในสุสานของผู้เล่นทุกคนได้1ใบฮะจากนั้นทำการเพิ่มพลังโจมตีให้เท่ากับพลังโจมตีดั้งเดิมของ monster ใบนั้นจนจบ turn นี้นั่นเอง แล้วก็อีกเอฟเฟกต์หนึ่งฮะ เราสามารถทำการ sac monster ที่อยู่ปลายลิงก์ของการ์ดใบนี้ได้ จากนั้นเราจะสามารถทำลายการ์ดในสนามเท่าจำนวน monster ที่เรา sac ไปได้นั่นเองฮะ แล้วก็ไปต่อมาฮะ Nightmare Phoenix เมื่ออัญเชิญออกมาก็ทิ้งมือหนึ่งทำการยิงแผงหลังนั่นเองนะฮะ แล้วก็ Honey Bot ฮะความสามารถของการ์ดใบนี้ก็คือผู้เล่นทุกคนเนี่ยไม่สามารถใช้งานการ์ดเอฟเฟกต์ target monster ที่อยู่ปลายลิงก์ของการ์ดใบนี้ได้ และ monster ที่อยู่ปลายลิงก์ของการ์ดใบนี้จะไม่สามารถถูกทำลายจากการต่อสู้ได้นั่นเองนะฮะ และก็ monster ใบสุดท้ายใน Extra Deck ฮะ Cyberse Wicked ฮะความสามารถของการ์ดใบนี้ก็คือตัวเขาจะไม่สามารถถูกทำลายจากการต่อสู้หรือการ์ดเอฟเฟกต์ได้นะฮะ และมอนเผ่า Cyberse ที่อยู่ปลายลิงก์ของการ์ดใบนี้ก็จะไม่สามารถถูกทำลายจากการ์ดเอฟเฟกต์ได้ด้วยเช่นเดียวกันฮะ แล้วก็ถ้าหากมี monster ทำการอัญเชิญแบบพิเศษมาอยู่ที่ปลายลิงก์ของการ์ดใบนี้นะฮะ ยกเว้นในช่วง damage step นะ เราสามารถทำการ remove มอนเผ่า Cyberse ในสุสานหนึ่งใบ จากนั้นสามารถทำการ search มอนเผ่า Cyberse Tuner จากใน deck หนึ่งใบขึ้นมือได้นั่นเอง เรียกได้ว่าถ้าหากในสนามเราเนี่ยยืนเป็น Cyberse Wicked ใบนี้นะฮะ แล้วก็Honey Bot แล้วก็ตัว Cyberse Quantum อยู่ใน สนามนะฮะ เรียกได้ว่ามันค่อนข้างตึงระดับหนึ่งเลยนะ เพราะว่าตัว Wicked เนี่ยมันเคลือบการทำลายได้ใช่ไหมมันเคลือบการทำลายได้ แล้วก็ตัว Honey Bot เนี่ยมันเคลือบการถูกทำลายจากการต่อสู้ได้ เรียกได้ว่าตัวควอนตัมเราจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่ารำคาญระดับหนึ่งเลยเรียกได้ว่า ไม่กลัวการถูกทำลายนะ แต่ว่าถ้าหากโดนพวกเด้งดีดรีมูฟแบบไม่สน target นี่ก็เรียบร้อยเหมือนกันนะ อะไรประมาณนี้ครับผม ในส่วนของตัว replay เนี่ยผม save มา 2 ตัวนะ เพราะว่าวิธีการเล่นเขาจะ คล้ายๆเดิม คล้ายๆเดิมก็คือเล่นในส่วนของตัว Cyberse Quantum เนี่ยเป็นหลักนะฮะ แต่จริงสามารถเล่น step link สามัญเพื่อทำการ OTK คู่แข่งได้นะ แต่ผม save แต่ replay ที่เน้นชูตัว Cyberse Quantum เป็นหลักมานั่นเอง แล้วก็ผมอาจจะมีปรับ list ลง list ลงเลยปรับ list deck นิดหน่อยนะเพราะว่าตอนผมเล่นเนี่ยผมจะใส่ไอตัวว่าว2ดาวด้วยเดี๋ยวผมให้ดูใน replay นี้แหละ ถ้าถามว่านี่ตัวใบนี้ตัว Link Infra Filter เนี่ย แล้วถ้าหากถามว่าตอนผมใส่ไอ้ว่าวเนี่ยผมลดอะไรไปก็คือผมลดตัวไอ้ Cyberse Converter ลงใบหนึ่งนี่ก็คือใส่ตัวว่าวใบหนึ่งแล้ว Converter ใบหนึ่งแต่ผมเล่นไปเล่นมาแล้วรู้สึกว่าใส่ Converter 2ใบมันโอเคกว่านะฮะ โอเคใช้งาน skill ว่าทำการโชว์ในส่วนของตัว Cyberse Synchron นะฮะแล้วก็ทำการ search ในส่วนของตัวCyberse Gadget ขึ้นมือแล้วทำการส่งตัว Dot Scrapper ลงสุสานด้วย F ผลของ skill นะฮะแล้วก็ทำการอัญเชิญในส่วนของตัว Cyberse Gadget ฮะทำการขุดในส่วนของ Dot Scrapper เข้าสนามฮะ จากนี้คู่แข่งใช้งานในส่วนของตัวอีกานะทำการโฉบนะแต่ไม่มีผลนะเพราะเอฟเฟกของ Dot Scrapper เมื่อถูกรีมูฟก็ทำการสเปรย์อยู่ดีนะ ทำการอัญเชิญลิงก์ฮะออกมาในส่วนของตัว Cyberse Wicked ฮะ เอฟเฟกของ Cyberse Gadget ฮะทำการสเปรย์โทเค็นฮะ ในส่วนเอฟเฟกของตัว Wicked ฮะทำการรีมูฟในส่วนของตัวCyberse Gadget ฮะทำการ search ในส่วนของตัว Cyberse Synchron จาก deck ขึ้นมืออีกหนึ่งใบนะ ใช้งาน skill อีกหนึ่งครั้งฮะ ทำการเอาตัว Cyberse Synchron มาทำการเซตในสนามนะจากนั้นทำการเก็บการ์ดในสุสานและรีมูฟโซนกลับเข้า deck ได้สูงสุด2ใบนี่ก็ทำการเก็บของไปนะ ทำการไงนะฮะอัญเชิญ Synchro ฮะ ออกมาในส่วนของตัว Integrator ฮะเอฟเฟกฮะทำการขุดตัว Synchron กลับเข้ามา เอฟเฟก Synchron นะทำการปั๊มเลเวลของตัว Integrator นะฮะจังหวะตะกี้เนี่ย Integrator เป็น3ดาวนะฮะปั๊มเวลก็กลายเป็น6 6บวก1เป็น7ก็เรียกในส่วนของตัว Cyberse Quantum เข้าสนามได้เลยนี่นะฮะ เอฟเฟกของตัว Integrator ฮะเมื่อถูกส่งลงสุสานนะก็จั่วการ์ดอีก1ใบนั่นเองและทำการหมอบส่วนของ Book of Moon และผ่าน turn ฮะ เใช้งานในส่วนของ skill ฮะ Red Eye Zombie นะ เช่วงนี้ deck ซอมบี้นี่กำลังขามานะ ใช้งานในส่วนของ Zombie Reborn นะฮะ เรียกในส่วนของตัว Spirit เดาใช่ไหม <laughs> ทำการเชิญ Synchro ฮะออกมาส่วนของ Immortal Dragon นะ จังหวะนี้เราก็ทำการขัดนะโดยการใช้ Book of Moon นะ ใช้งานมิสกิฮะ เมสกิสิทำการริ้วตัวเองแล้วทำการเรียกตัวน้องดาวกลับเข้ามาอีกรอบฮะแล้วก็ใช้งานเอฟเฟกต์คู่ Dragon Lord นะฮะทำการสเปรย์ฮะ การเซตหมอนเต็มบอร์ดนะจังหวะนี้โจมตีเข้ามาเนื่องจากเขาตีไปที่วิคิดไม่ได้นะเขาต้องตีเป็นส่วนของตัว Cyberse Quantum นะจังหวะนี้ใช้เอฟเฟกของตัว Cyberse Quantum ทำการดีดกลับเข้า Extra Deck ไปคู่แข่งไม่รู้เอฟเฟกก็เลยยอมแพ้ไปเลยอะไรประมาณนี้นั่นเองนะ เป็น deck ที่ อาจจะไม่ได้เล่นง่ายมากแต่ถ้าคุณลำเป็นก็เป็น deck ที่ค่อนข้างอันตรายระดับหนึ่งนะฮะ replay ที่2ครับผม อันนี้ก็เจอกับ deck ซอมบี้เช่นกันนะเป็น deck ชิรานุยโอ เดี๋ยวเริ่มก่อนนะถามว่า deck นี้เริ่มก่อนเริ่มหลังดีวันผมมองว่าเริ่มก่อนดีกว่านะเพราะว่าถ้าหากเริ่มหลังเนี่ยอาจจะโดน หนังชีวิตได้นะ ใช้งาน skill ฮะ ทำการโชว์ไปแล้วก็ทำการ search ตัว Gadget ขึ้นมือนะส่ง Dot Scraper ลงสุสานฮะ เชิญตัว Gadget ฮะสเปรย์มาแล้วก็ทำการเชิญลิงก์ฮะเป็น step นี้เลยฮะขึ้นตัววิคิดฮะ เอฟเฟกของตัว Gadget ฮะแล้วก็เอฟเฟกของ Dot Scraper ฮะ มับมับ เอฟเฟกวิคิดฮะทำการ search ต่อนะ ใช้ skill อีกหนึ่งครั้งฮะทำการลงไปเซตนะแล้วก็เก็บของครับผม ขึ้นมาทำการเชิญ Synchro ต่อเนื่องฮะ ออกมาในส่วนของตัว Integrator ฮะ เอฟเฟก Integrator ฮะขุด Synchron มา Synchron นะทำการปั๊มเวลครับ Synchro ฮะออกมาในส่วนของตัว Cyberse Quantum ครับ จังหวะนี้เอฟเฟกของ Integrator ฮะจั่วการ์ดอีกหนึ่งใบฮะเรียกว่าจูนนิ่งนี่เต็มมือ <laughs> ใช้การ skill ของฝั่งชินุยนะทำการถม Solitaire และ search ในส่วนของสปิริตขึ้นมือนะ เอฟเฟกต์สปิริตฮะทำการ ขุด Solitaire เอฟเฟกต์ Solitaire ทำการ sac สปิริตนะทำการเรียกในส่วนของตัวจูนนิ่ง3ดาวนะ Tuner นะ ใช้เอฟเฟกต์ของตัว2ดาวในสุสานนะทำการรีมูฟแล้วก็สเปรย์ส่วนของตัวซอมบี้ดราก้อนนะ เอฟเฟกต์ของตัว Tuner 3ดาวทำการ sac ตัวเองแล้วก็เรียกในส่วนของตัว2ดาวกับตัวสปิริตเข้าสนามนะ ใช้งานหีบทองฮะรีมูฟตัวสควอเล่ฮะเพื่อจูน1ทิ้ง1นะ ทำการเชิญ Synchro ฮะออกมาในส่วนของโชกุซากะนะ เอฟเฟกต์โชกุซากะทำการรีมูฟไปฮะ แล้วทำการขึ้นลิงก์ต่อเป็นแวมไพร์นะ แวมไพร์ซักเกอร์เอฟเฟกต์ของโซลิแทร์ทำการเอาจูนิ่งกับ Tuner กลับมานะ ใช้งาน skill ฮะเก็บของเปลี่ยนของนะ Tuner ต่อฮะเป็นซามูไรซากะฮะแล้วก็ขึ้นลิงก์ต่อเนื่องครับออกมาในส่วนของตัวซูเปอร์มาซี่ได้อีกนะ การหมอบแผงหลังหนึ่งใบแล้วผ่าน turn ครับผม อย่างนี้เข้า turn นะ เอฟเฟกต์ซูเปอร์มาซี่ฮะเรียกตัว ซันซากะเข้ามาเอฟเฟกต์ฮะทำการเก็บของฮะ จังหวะนี้เขาเลือกที่จะยิงในส่วนของตัววิคิดกับตัวดอทสแกปเปอร์เรานะฮะแต่ว่าตัวที่โดนยิงเนี่ยมีแค่ดอทสแกปเปอร์เพื่อเนื่องจากวิคิดเนี่ยมันไม่ถูกทำลายจากการ ต่อสู้หรือการเอฟเฟกต์อยู่แล้วนั่นเองนะฮะ แล้วก็จังหวะนี้ใช้งาน skill ต่อเนื่องครับเอาในส่วนของตัวไซเบอร์ซิงคอนไปเซตนะแล้วก็เก็บของในหลุมนั่นเองนะ ทำการเก็บอินเทอร์เกเตอร์แล้วก็ตัวไซเบอร์ซิงคอนฮะ ทำการเล่นในส่วนของตัว คอนเวอร์เตอร์ฮะ ใช้เอฟเฟกต์ของตัวซิงคอนนะซึ่งไม่รู้จะใช้ทำไมเหมือนกันนะก็คือปั๊มดาว <laughs> เพื่อทำการขึ้นลิงนะ อันนี้จังหวะนี้ผมจะเคลียร์แผงหลังเฉยๆนะฮะ จังหวะนี้ใช้เอฟเฟกต์ของวิคิดต่อนะทำการ remove dot scraper เพื่อทำการ search ในส่วนของตัว Cyber Synchron ขึ้นมือนะฮะ แล้วทำการทิ้งในส่วนของจูนนิ่งเพื่อทำการยิงแผงหลังจังหวะนี้เปิดมาเป็นซามาระนะก็คือตัว กับดักสุดโกงของตัวพี่ชิรานุยเขานั่นเองนะ เอฟเฟกต์ dot scraper สเปรย์ตัวเองอีกครั้งอะเหมือนโจมตีอะ เอฟเฟกต์ของตัวไซเบอร์คอนตัมมาทำการเก็บซันสกะกลับเข้าไปอะแต่ก็ไม่มี damage นะเนื่องจากเขาใช้งานตัวกับดักไปนะก็เลยต้องผ่าน turn นั่นเอง เอฟเฟกของหีบทองนะ ใช้งาน Tuner อีกหนึ่งครั้งอะ เรียกตัว Dragon Zombie อีกครั้งอะ ใช่ไหมชื่อนี้ใช่ไหม อ๋อ Doom Kaiser ผมก็ลืมชื่อ ใช้สควอเล่ฮะทำการเรียกตัว Tuning แล้วก็ทำการใช้เอฟเฟกต์แซกแล้วก็เรียกอีกครั้งแล้วก็ทำ step เดิมเลยฮะเป็นโชกุซากะฮะ ชูซากะทำการรีมูฟไปฮะใช้หีบทองฮะสควอเล่ฮะจูหนึ่งทิ้งหนึ่งฮะ เมซุกิฮะ รีมูฟฮะเอา Tuner กลับเข้ามาแล้วก็ทำการอัญเชิญ Synchro ต่อเนื่องฮะออกมาในส่วนของตัวสควอเล่ซากะฮะ เอฟเฟกต์ฮะทำการรีมูฟเพื่อปั๊มพลังนะตีเข้ามาครับจังหวะนี้ เอฟเฟกต์ของควอนตัมฮะทำการดีดครับคู่แข่งก็ยอมแพ้เลยอะไรประมาณนี้นั่นแหละฮะ เหตุผลเดียวที่ deck นี้จะแพ้และทำอะไรไม่ได้ก็คือตัวCyberse Synchron ไม่ขึ้นมือหรือว่าของช่วย search ไม่ขึ้นมือเลยก็คือไม่มีเจ้าเนี่ยในการเล่นมือแรกเนี่ยจะเป็นอะไรที่หนังชีวิตโคตรๆนะฮะ มาเล่นสดหนึ่งตา ผมถึงได้บอกไงว่าถ้าหากใครมีใบนี้3ใบเนี่ยจะดีมากหรือถ้าใครจะเล่น deck นี้จริงจังเนี่ยควรต้องใส่ไปนั้น3ใบเลยนะฮะเพราะมันเป็นหนึ่งใน key หลักของ deck ที่ต้องใช้ร่วมกับ skill นั่นเองนะฮะ เจอแอนติโนมี่นะฮะอาจจะเป็น deck TG เรียกว่าศึกชน deck Synchro นะฮะ โอเคเริ่มก่อนนะผม มาดูกันว่ามือเราจะเจ๊งหรือเปล่านะฮะเป็น deck TG จริงด้วยนะ
ええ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 。
ไอเกมเวนนี่มันเล่นผมอีกแล้วทุกคน คือตะเกียผมเจอแมตช์ TG แล้วเว้ย แต่อยู่ดีๆเกมแม่งดีดออกไปหน้าเกมเลย แม่งเอ้ย แม่งเอ้ยทำไมช่วงนี้เกมมันหลุดบ่อยวะทุกคน มันไม่ได้เป็นที่เน็ตจริงๆใช่ไหมเพราะรู้สึกเหมือนไอคลิป Black Magician อะผมก็อ่านคอมเมนต์อยู่นะว่าหลายๆคนแม่งก็เน็ตหลุดกัน เนี่ยแล้วผมแพ้ แม่งเอ้ย แพ้เพราะเน็ตหลุดอีกแล้วกู <laughs> หนังชีวิต <laughs> วานเถอะเกม ช่วยทำอะไรสักทีเถอะ ผมรู้สึกได้ว่ามันไม่ได้เป็นที่เน็ตเว้ย มันไม่ได้เป็นที่เน็ตของเรานะเว้ย รู้สึกว่ามันเป็นที่เกมนี่แหละ แม่งเอ้ยไอเกมหมานะ <laughs> เจอกับไอ้หนูซอมบี้ครับผม ไม่รู้จะเป็น deck ซอมบี้หรือเปล่านะฮะ ได้เริ่มก่อนนะ หงุดหงิดเลย ทำคลิปอยู่ก็ต้องหงุดหงิดนะฮะ ปวดหัวจริง โอ้เชียนุย <laughs> โอ้โห โอ้ ยังไงดีเนี่ย ยังไงดีโดเรมอนเอาไงดี โอเคนะ เราทำการเซต ตัว converter ก่อน แล้วก็เซตแผงหลังไป อันเนี้ยหนังชีวิตละ เพราะว่าตัว Cyberse Synchron แม่งไม่ขึ้น หนังชีวิตของแท้เลยล่ะ ใช้งาน skill <coughs> การถม Solitaire นะ ฮะ ไงต่อเหลา ไงต่อพี่บ่าว ถ้าเขาขึ้นมอน3ตัวได้ผมจะเปิด Needle Chilling Clear Board เลยแล้วกันนะ เพราะว่าเราจะกันใช้ Effect Tuner ตัว3ดาวด้วยเพื่อทำการรีกองจาก Remove นะ เรามาดูกันว่าฝั่งนู้นเขาจะตั้งบอร์ดยังไงนะ จังหวะนี้เราต้องลุ้นให้ตัว Cyber Synchron ไม่ก็ Tuning ขึ้นมือไม่งั้นเราจะเล่นต่อยากละ แต่จริงถามว่าเล่นได้ไหมจังหวะนี้มันก็เล่นได้นะจริงจังหวะนี้เล่นได้ turn หน้าเราลง Cyber Gadget แล้วขึ้นลิงก์เป็นตัว Cyberse Wicket ได้นะแล้วก็เสกโทเค็นมาอยู่ที่ปลายลิงก์แล้วก็ทำการ remove search Tuner ขึ้นมือได้ ยังไงลูกพี่ คิดนานยังอะ อาจจะกำลังคำนวณอยู่นะว่าแผงหลังเราเป็นอะไรนะ เอาหลับแล้วมั้ง
A few moments later.
โอ้โหนึกว่าแม่ใช้ไปกรอกน้ำ นี่ว่ากด skill แล้วเผลอเลยหรือเปล่า หรือเน็ตหมุนก็ไม่รู้นะฝั่งนู้นนะ ใช้งานเอฟเฟกของ Tuner ในสุสานนะ Remove Solitaire เรียกซามูไรซากะ เอฟเฟก Solitaire เป็นการเรียกตัว Tuner กลับมา อ่าฮะ จังหวะนี้นะทำการเล่นในส่วนของตัวสคอเล่ฮะ เอฟเฟกต์สคอเล่ครับผม ทำการเรียกในส่วนของตัว Tuner มานะจังหวะนี้เราเล่นแม่งเลยฮะ บ้าบหมดสนามครับผม อาจจะเป็นที่เน็ตจริงๆนะมีขึ้นนิดนึงละ ทำการหมอบแผงหลังหนึ่งใบฮะ ยังไงต่อ แต่แผงหลังของเชนุยส่วนใหญ่ในตอนนี้เป็นแซมสลักกันหมดแล้วเนาะ ก็เธอนะ Backup Secretary ครับผม โอเค หงายหน้านะฮะตัว Converter ได้ Gadget ครับผม มีการ chain นะอาจจะไม่ใช่ ดีตัวครับผม ใช้งานในส่วนของ Forbidden Land นะ เพื่อไป ทำการขึ้นเป็นวิคิตฮะ เป็นที่เน็ตผมเนี่ยแม่งทำไมมันน่วงแม่งเอ้ยจะหลุดอีกแล้วเหรอ <laughs> เอฟเฟกของ Gadget ครับเสกโทเค็นนะ มาอยู่ที่ปลายลิงก์ฮะเอฟเฟกของตัววิคิดฮะ ทำการรีมูฟฮะ ทำการ search ขึ้นมาแล้ว แล้วก็ใช้งาน skill ผม ทำการ เซตตัว Cyberse Synchron นะ แล้วทำการเก็บของนะ มับ ไงนะฮะ ทำการอัญเชิญ Synchro ออกมาในส่วนของตัว Integrator นะ เอฟเฟกของ Integrator ฮะ ทำการขุดในส่วนของตัว Synchron กลับมา เอฟเฟก Synchron ฮะทำการปั๊มดาวฮะ แล้วก็ทำการขึ้น Synchron ต่อเนื่องฮะออกมาในส่วนของตัวควอนตัมนะฮะ แล้วก็เอฟเฟกต์ Interrogator ฮะจูหนึ่งใบครับโอ้โห จวดเทพจัด จากนี้ทำการสเปรย์ส่วนของ Backup Secretary เพื่อเพิ่ม wave ฮะมาอยู่ที่ปลายลิงก์เลยนะ แล้วก็ตีแม่งเลยฮะจังหวะนี้ตี ตี แล้วก็ตี อะไรประมาณนี้ครับผม เรียกได้ว่า deck มันค่อนข้างเก่งระดับหนึ่งเลยนะตัว Cyberse Quantum นะแต่ของมันต้องครบอ่ะผมมองว่าของมันต้องครบเพราะว่าอย่างกรณีผมเนี่ยแต่อย่างเห็นเลยทุกคนก็คือตัว Cyberse Synchron แม่งไม่ยอมขึ้นมือเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะผมแม่งใส่แค่2ใบด้วยเวยถ้าใส่3ใบเนี่ยมันจะ flow กว่านี้เยอะนะฮะก็ การ์ดครบยังไงมันก็ดีกว่าอยู่แล้วเนาะก็อย่างที่พูดไปฮะถ้าใครจะเล่น deck นี้จริงจังนะบังคับเลย ยังไงไม่ต้องถึงกับคำว่าแนะนำอะผมว่าบังคับเลยแหละ3ใบครับใบนี้ยังไงก็ต้อง3โอเคมาดูกันว่าการ์ดแต่ละใบหาจากไหนได้บ้างเผื่อเพื่อนๆอยากจะลองหามาเล่นกันดูนะฮะในส่วนของ skill เนี่ย วิธีการปลดล็อกก็คือเล่นตัวยูซาคุนี่แหละหรือ Playmaker and I นะแล้วก็ทำการอัญเชิญมอน Synchro 3ครั้ง ไม่ต้องในวัน duel นะก็คือ3ครั้งนี่คือเล่น3ตาก็ได้อัญเชิญครั้งละครั้งก็ได้นะฮะ ใบแรกฮะ D Grade Buster ฮะ หาได้จาก Box Truth Universe ไม่ก็ SD Cyber Code นั่นเองนะฮะ Dot Capper ครับผมได้จากการอัพเลเวลของตัว Playmaker and I หรือว่ายูสคุคุงนั่นเองนะฮะตัว Cyber Gadget ครับหาได้จาก Sylvian Thunder ครับ แล้วก็ตัว Backup Secretary ครับ หาได้จากการอัพเลเวลของ Playmaker and I แล้วก็ในช่วง Login Bonus แต่ผมว่าอ่ะเนี่ยอัพตรงเนี้ยน่าจะได้กว่านะฮะ <laughs> โอเคฮะตัว Cyberse Con Synchron ได้จาก Tachyon of Galaxy ครับ แล้วก็ตัว Converter ฮะได้จาก Box Truth Universe แล้วก็ SD Cyber Code ครับผม บูกมูนะ ได้จาก Chaotic Soldier แล้วก็ Mini Set Bundle ด้วยนะฮะForbidden Land ครับผม ได้จาก Valhalla Calling นะ แล้วก็ Set Bundle นะฮะ แล้วก็ตัว Tuning ครับผม ได้จาก The King of Vermilion แล้วก็ Pick Up Box เนาะตอนนี้ ใช่ Pick Up Box ตอนนี้ก็มีเหมือนกัน โอเค แล้วก็ตัว Needle Chilling ครับผม ได้จาก Valiant Soul ครับผม Cyberse Quantum Dragon นะ ได้จาก Tachyon of Galaxy ครับ Integrator นะ Integrator แม่งเลยอยู่ในบล็อก Tachyon of Galaxy เช่นเดียวกันครับ Unicorn ได้จาก Future Circuit ครับ Update Jammer ครับ ได้จาก Event เนาะจริงๆใช้ตั๋ว UR แรกได้เลยนะ แล้วก็ตัว Luster Liger ครับ ได้จากบล็อก Rider Requiem นั่นเอง แล้วก็ตัว Phoenix ครับผม ได้จาก Future Circuit ครับ แล้วก็ตัว Honey Bot ครับ หาได้จากตั๋วแรงเลยนะฮะ แล้วก็ตัว Wicked ครับ ได้จาก Tachyon of Galaxy นั่นเอง ก็สำหรับ deck ในส่วนของตัว Cyberse Synchro ของผมก็จะหน้าตาประมาณนี้ ถ้าเพื่อนคนไหนกำลังจะจัด deck นี้หรือว่าทำ deck นี้อยู่แล้วนะ ก็สามารถมาพูดคุยได้นะครับ ว่าแต่ละคนนั้นจัดยังไงใส่อะไรเข้าไปใน deck กันบ้างนั่นเองนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อพูดคุยใน live stream สด YouTube ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ
เชิญเพนดูลัม ติดตามช่อง น้าหนึ่ง
กับช่อง Have Fun
Have fun ด้วยนะ